และตอนนี้ก็พยายามจะข่มขู่เด็ก นะชูวงชูวิทย์อะไรก็ออกมานะเด็กระวังจะติดคุกติดตารางนะติดคุกติดตารางนี่มันไม่ใช่เรื่องสนุกนะอ่ามาชูวิทย์ออกมาพูดอย่างนี้ นะก็เหมือนกับทำนองว่าจะขู่เด็กว่าจะติดคุกติดตารางก็โดน นะ สามนิ้วด่ากลับไปหลายเรื่องแล้วชูวิทย์เฮียชูก็ ผมว่า เงียบๆดีกว่ามั้งอยู่นิ่งๆดีกว่านะเฮียชูนะผมก็รู้จักกับเฮียชูดีไม่อยากไปด่าแกแรงแกก็เป็นคนใช้ได้แต่ ในช่วงนี้เฮียชูอย่าพูดเลย นะเขาก็สวนกลับฟาดกลับเฮียชูว่าเฮียชูติดคุกเรื่องอะไร นะและเด็กเนี่ยเขาติดคุกเรื่องอะไรอุดมการณ์มันต่างกันนะตอนนี้เฮียชูแกก็พูดถูกอะแต่ว่าตอนนี้กาลเทศะไม่เหมาะเฮียชูเงียบๆดีกว่า เดี๋ยวก็โดนด่าเสียหมา ผมไม่รู้จักเฮียชูดีนะฮะไม่อยากด่ากันหนัก รู้จักกันดี <laughs> นะก็ก็ก็ถูกครึ่งเดียวอะ ติดคุกไม่สบายหรอก นะแต่ตอนนี้อย่ามาพูดเลยว่าบอกเด็กๆระวังติดคุกอะไร ติดคุกนะติดคุกนะเด็กเขาไม่ได้กลัวอะไรเขาพร้อมแล้วจะโดนมาตราไหนเขาพร้อมแต่ผมไม่ได้สนับสนุนว่าให้เด็กทำผิดนะ แต่ว่าเด็กเขาเรียกเขายอมเสียสละ พลีชีพเพื่อประชาธิปไตยแล้ว นะครับเพราะนั้นเฮียชูก็เงียบๆไว้ นะไม่อยากใช้คำอื่นเพราะอะไรเพราะก็รู้จักกันดีแล้วก็ไม่อยากจะไป ก้าวล่วงเฮียชูแต่เฮียชูก็เงียบๆไว้เชื่อผมเงียบไว้เงียบไว้นิ่งไว้ นะครับ นะ นะเพราะว่าการชุมนุมประท้วงเนี่ยในทุกประเทศเนี่ยมันต้องเสียสละนะโจชัวหว่องก็โดนไปเท่าไหร่อ่ะสิบสามเดือนหรือกี่เดือน นะครับเขายอมครับถึงจุดหนึ่งมันต้องติดคุกก็ต้องยอมเพราะอะไรเพราะว่าอะไรเพื่อให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลง นะถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วมีคนต้องติดคุกติดตารางคนเหล่านั้นเขายอมเอาเสรีภาพ นะมาแลกเพื่อให้ประเทศมันดีขึ้นให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ผูกขาดอำนาจ เอะอะรัฐประหารเอะอะรัฐประหารอะไรเงี้ยไม่ใช่ละประเทศไม่ใช่ของทหารประเทศเป็นของประชาชนทุกคนคำว่าประเทศหมายถึงประชาชนไม่ใช่ประเทศไม่ใช่หมายถึงพวกคุณ นะคนทุกคนในคำว่าประเทศคือประชาชน นะครับ เพราะฉะนั้นในการประท้วงก็ต้องติดคุกติดตารางโจชัวหว่องก็ต้องติดคุก นะเนลสันแมนเดลา ประธานาธิบดีแอฟริกาใต้ก็ติดคุกตั้งสามสิบปีออกมาอายุ เจ็ดแปดสิบ ยังมาเป็นประธานาธิบดีได้ นั่นเขาก็ต้องยอมแลกครับเพื่ออะไรประชาธิปไตยให้บ้านเมืองมันเปลี่ยนเขายอมติดคุกตั้งสามสิบปีในแอฟริกาใต้สุดท้ายเขาก็กลับมาเป็นประธานาธิบดีตอนอายุแปดสิบยังเป็นได้ นะครับ นะ รองประธานาธิบดีอะไรอ่ะผู้หญิงของพม่า องซานซูจีเขาก็โดนกักบริเวณตั้งไม่รู้กี่ปีสุดนะ เพราะอะไรเขาต่อต้านรัฐบาลรัฐบาลทหารพม่าสุดท้ายเขาก็กลับมาเป็นรองประธานาธิบดี ที่มีอำนาจเต็มเทียบเท่าประธานาธิบดีของพม่า คือมันต้องยอมเสียสละต้องติดคุกติดตาราง เพราะฉะนั้นเพนกวินลุงน้องไม้อ่าไม้เนี่ยเขายอมเสียสละติดคุกติดตารางติดสัก สองพัน ปีเขาไม่เป็นไรเพราะอะไรเพราะมันต้องมีคนเสียสละ เสียสละในการยอมติดคุกติดตารางแต่ผมไม่ได้ส่งเสริมให้ทำผิดกฎหมายเนี่ยวงเล็บไว้ก่อนผมส่งเสริมการชุมนุมภายใต้รัฐธรรมนูญและภายใต้กฎหมายของประเทศไทยแต่การชุมนุมมันก็ต้องมีการละเมิดกฎหมายบ้าง เช่นการพูดเสียงดังแหกปากพูดคำหยาบหมิ่นประมาท สร้างความวุ่นวายกีดขวางการจราจรไม่ได้เก็บขยะไม่ได้ขออนุญาต นะเอ่อเอ่อเอาเอาสีไประบายสถานที่ราชการมันต้องมีความผิดบ้าง มันต้องมีความผิดเพราะอะไรเพราะคนเหล่านี้เขาพร้อมติดคุกติดตารางวีรบุรุษมันก็ต้องมีบาดแผล นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเที่ยวอย่าไปบอกติดคุกแน่สุดท้ายติดคุก นะแล้วก็วันๆเนี่ยพูดติดคุกติดคุกอันนี้คือสิ่งที่อะไร เผด็จการชอบพูดติดคุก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 อ่ะพูดอยู่แค่นี้ นะครับ เด็กเขาฟังทุกวัน นะครับถ้าเขากลัวเขาคงไม่ไปขึ้นเวทีก็แสดงให้เห็นว่าอะไรเขาพร้อมที่จะติดคุกติดตาราง เขาพร้อมที่จะเอาเสรีภาพของตัวเขาเนี่ยมาแลกกับ นะว่าประเทศเราเนี่ยมันจะอาจจะดีขึ้นตามความเชื่ออะไรของเขา นะครับนะอันนี้ก็เล่าให้ท่านฟัง นะ ก็ภาพรวมก็ไปกันเรื่อยๆนะครับ นะอาจารย์ก็พูดกันไปสบายๆนะครับคนดูของเราก็แน่นหนาครับ ตอนนี้ก็ทั้ง Facebook และ YouTube คนดูเท่ากันครับ YouTube ก็ สี่พันสี่ร้อย Facebook ก็ สี่พันสี่ร้อย TikTok อีกส่วนหนึ่งก็รวมแล้วก็ แปดพันแปดร้อย ก็ประมาณสัก เก้าพัน คนเนี้ย คนดูเราเหนียวแน่นไม่ต้องห่วงฮะ หน้าม้าเรามานี่หน้าเต็มไปหมดนะนะทั้งหน้าม้าหน้าอะไรต่างเต็ม เอฟ ซี ทั้งหน้าม้าขาประจำ ไอ โอ สามร้อยก็มา เออ อืมมีคนถามว่าเทือกเทพเทือกเมื่อไหร่จะติดคุกก็เขาไม่ได้ทำผิดก็ยังไม่ติดคุกทำผิดเมื่อไหร่ก็ติดคุกผมก็ไม่รู้กันว่าเขาทำอะไรผิดยังไงหรือเปล่า นะแต่ถ้าใส่เสื้อเหลืองเนี่ยมันจะ ส่วนใหญ่มันจะรอดนะ นะถ้าเราใส่เสื้อเหลืองเนี่ยมันมันเหมือนมี รังสีออกมา มันจะรอดไปไหนมาไหนอย่างวันเนี้ยผมก็ไปไปไหนมาไหนก็ใส่เสื้อเหลืองไว้เพราะอะไรก็เผื่อมีอะไรมันก็จะรอด นะ นะครับใส่เสื้อเหลืองไว้นะก็ต้องมีแต่ผมไม่ได้สลิมนะแต่ใส่เสื้อเหลืองไว้เพื่ออะไรจะได้รอดไปไหนมาไหนต้องสะดวก นะดวงมันจะขึ้น ไม่ต้องแขวนพระแขวนอะไรแค่เราใส่เสื้อเหลืองนี่เราจะแบบดู เป็นคนมีสง่าราศีขึ้นมาทันทีเลย นะดูดีมากเลย หิว หิวนะครับไปไหนมาไหนเนี่ย เราเสื้อสองตัว พอเริ่มจะมีปัญหาปุ๊บก็ถอดเลยใส่เสื้อเหลืองเลย นะหรือไม่ก็ใส่เสื้อเหลืองไว้ข้างในแล้วใส่เสื้อทับอีกตัวนึง พอเริ่มแบบ มีเรื่องมีราวยิงกันแล้วปุ๊บเราก็ถอดเสื้อออกก็ใส่เสื้อเหลืองเลยนะ แล้วข้างหลังก็เขียนไว้เลยนะครับอืมเชียร์ลุง นะครับ แค่นี้แล้วครับโอ้โหแคล้วคลาด ทุกข้อหาทุกฐานความผิดนี่นะมันจะรอดไปหมดอะนะใครแต่ใครจะมองเห็นความผิดของเราเนี่ยมองไม่เห็นมันจะมืดไปหมดมีหมายจงหมายจับก็จะหาตัวไม่เจออ่าดูอย่างไวยพจน์เนี่ยมีหมายจงหมายจับนี่ตำรวจหาตัวไม่เจอมันหามันคือเสื้อเหลืองเนี่ยมันจะ disappear มันจะหายตัวได้ <laughs> อ่าหิวนะครับเข้ามาแล้วก็แชร์กันเข้าไป นะกราบเรียนพี่น้องหน้าม้าขาประจำก็ช่วยกันแชร์ไปไม่ต้องกลัวติดคุก ผมชดใช้ค่าเสียหายหมดเพจผมไม่มีนะครับผมผมรู้พูดแบบไหนติดคุกไม่ติดคุกไม่ต้องห่วง นะครับแชร์ไปเลยไม่ต้องห่วงรับผิดชอบหมด ค่ายาค่าประกันตัวสู้คดีค่าเสียหายผมจ่ายเองหมด นะไม่ต้องห่วงนะไม่มี เพจทนายคลายทุกข์ไม่ทำอะไรผิดกฎหมายแล้วมีแต่เรื่องดีๆมีแต่ความฮาและก็ความบันเทิง อย่าไปเครียดอะไรมัน นะครับ เออ อืม นะครับ สบายสบายกันนะวันนี้นะ อ่าใส่แล้ว invisible อ๋อนะเขาบอกนะ อ่าพกไว้ไปไหนก็พกเสื้อเหลืองไว้อันหนึ่ง นะครับนะ นะครับอืม เออ หิว สบายสบายไม่ต้องห่วงหรอกรายการเราเป็นรายการแบบ รายการบันเทิง นะครับ อืมนะครับสบายสบายนะพี่น้องนะ อาจารย์หัวเราะหน่อย <laughs> ติ๊กต็อกก็บ่อยหัวเราะนะ นะครับอืมนะครับว่ากันมา สุดยอดครับแชร์แล้วอ๋อขอบคุณครับเข้ามาแล้วก็แชร์เข้าไปแชร์เยอะๆถ้าพี่น้องดูอย่างเดียวไม่แชร์นะเราก็จะเห็นกันอยู่แค่นี้แต่ถ้าแชร์มันก็เป็นแสนเป็นล้านหลายสิบล้านมันก็มันจะได้ไปถึงหูพวกเสื้อเหลือง อืม นะครับ อาจารย์พูดเรื่องเอ๋ ปารีณาบางเอ๋ ปารีณาก็ไม่มีอะไรแล้วแกก็อยากชอบเป็นข่าว วันๆก็พูดง่ายแกก็จะแซะพวกสามนิ้ว นะแซะปิยบุตรแซะธนาธรแซะใครก็แล้วแต่ที่เชียร์พวกสามนิ้วแซะเพนกวินอะไรต่ออะไรเงี้ยแกก็ชอบแซะ นะเพราะอะไรพอแซะเสร็จมันก็ไปไงมันก็เป็นข่าวแกก็ดัง นะแกก็ชอบมีพื้นที่สื่อเอ๋ไม่มีอะไร นะแกก็อยากจะมีพื้นที่สื่อวันๆไม่ทำอะไรก็ไปแจ้งความคนนั้นคนนี้ไป นะแจ้งคนนี้ร้อยสิบสองบ้างอะไรอะไรบ้างแกก็เดินสายแจ้งความพอแจ้งความแกก็เรียกผู้สื่อข่าวไปผู้สื่อข่าวก็ถ่ายรูปแกก็ดังไม่มีอะไรหรอกไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรหรอกคุณเอ๋นะ หน้าตาก็น่ารักอืมนะพฤติกรรมก็น่ารักมากเลยนะอืม อย่าไปว่าแกไม่ดีนะเดี๋ยวแกก็ไปแจ้งความจับแกก็ต้องบอกว่าหนึ่งแกเป็นคนสวยดีมากนะแกชอบออกทีวี แค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก นะชอบให้สื่อสนใจแกแค่นั้น ก็เพื่อนแกก็คล้ายๆกันนะก็ค่ะคุณศิระก็คล้ายๆกันก็เพื่อนสนิทกัน คนนั้นก็เหมือนกันก็พยายามพูดให้มันเป็นให้มันให้มันเป็นประเด็น นะทั้งเอ๋ทั้งศิระก็คล้ายๆกันศิระเขาก็จะพยายามพูดมันเป็นประเด็นซะ เออนะใครจะด่าจะว่าอะไรก็ไม่เป็นไรรับได้แต่ขออะไรขอให้มีขอได้ออกทีวีมีพื้นที่สื่อแค่นั้นนะ นะครับ เออ เออ นะครับอืม อืม แชร์กันแล้วครับแชร์เยอะๆมีใครบอกว่าอยากให้คุณเอ๋ไปพบแพทย์บ้างอ๋อไปทำไมตรวจสุขภาพไงอ๋อ อยากให้คุณเอ๋ไปพบแพทย์ไปตรวจสุขภาพประจำปี <laughs> อย่าไปพูดเรื่องอื่นเดี๋ยวแกฟ้องเอาเพราะแกที่ <coughs> ชอบ ฟ้องอยู่ชอบแจ้งความ อ่านะครับ อืมบางคนก็อ่านะครับ อืมอะไรบางคนบอกขาดยาหมายถึงว่าอะไร ยาบำรุงร่างกายหรือไงครับอืมนะครับ เออบอกให้รับประทานยาสม่ำเสมอหมายถึงยาที่บำรุงร่างกายสินะ อย่าไปบอกยาบ้านะเดี๋ยวแกไปแจ้งความจับเอาอืม คดีคุณเอ๋ทำไมไม่ถึงศาลสักทีอ๋อกับคุณเอ๋ก็ใส่เสื้อเหลืองไง พอแกใส่เสื้อเหลืองเนี่ยมันเหมือนกับแบบบุญบารมีมันมันมันแรงกล้า นะครับนะมันก็โอกาสจะไปถึงศาลมันก็จะช้าลงอ่ะเพราะว่าแกใส่เสื้อเหลืองเนี่ยมันเหมือนกับแบบบุญกุศลมันจะแบบส่งเสริมไง เออนะมันคือใส่แล้วมันจะมีบารมีไม่เชื่อคุณลองใส่ดูสินะพอวิ่งวิ่งไปแล้วเจอเจ้าหน้าที่อะไรแล้วคุณก็รีบใส่เสื้อเหลืองเลยก็ถามไปไหนมาอ๋อเชียร์ลุง มีปัญหาอะไรไหมอ๋อเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับนะอำนวยความสะดวกเลยครับน้ำท่าพร้อมเลยครับนะนะ แต่ถ้าชูสามนิ้วเอามาดิ บ้านอยู่ไหน ขอเช็คดูตรวจสอบมือถือในวันวันโทรคุยกับใครบ้าง นะใครจ้างพวกมึงมา ก็วันนี้เห็นมีตำรวจแถลงข่าวอะตำรวจคนหนึ่งยังไปเอ่ยชื่อเขาเลย นะก็บอกว่าเนี่ยไอ้ที่กาดอาชีวะ ที่บอกว่ามีการทำร้ายร่างกายอะไรไม่จริงแล้วความจริงเขาเรียกอะไรอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ล้มอะไรอ่ะเพราะนั้นใครที่ไปเผยแพร่เนี่ยเดี๋ยวจะดำเนินคดีข้อหา fake news เห็นมีตำรวจคนหนึ่งไม่อยากไปเอ่ยชื่อเขาเดี๋ยวเขามาฟ้องผมอีกจริงๆผมเป็นคนเชียร์ตำรวจนะเป็นคนรักตำรวจมากเชียร์เห็นบอกว่าอะไรเนี่ยเรื่องกาดอาชีวะอะไรเนี่ยไม่มันกาดกาดอาชีวะเนี่ย ที่บอกว่าโดนทำร้ายร่างกายไม่จริงแล้วไปดูกล้องวงจรปงจรปิดมาแล้วมอเตอร์ไซค์ล้มเอง นะครับเพราะนั้นใครที่ไปเผยแพร่เดี๋ยวดำเนินคดีข้อหา fake news เอ่อแล้วก็มีคดีนะครับ ที่รามคำแหงที่เอาลำโพงทุ่มอันนั้นก็ นักศึกษาผู้เสียหายนั่นก็เป็นไง เดินหกล้มเอง นะ นะครับลำโพงลำโพงไม่ได้โดนแล้วครับนักศึกษาผู้หญิงอายุสิบเก้าปีนั่นก็เป็นไงหกล้มเอง <laughs> ฮิวนะครับ ฮิวนั่นก็เดินหกล้มเองน้องๆเดินระวังหน่อยนะอย่าหกล้มนะครับเวลาไปชุมนุม เดินระวังเดี๋ยวขามจะแพง นะเรื่องที่เขาบอกว่ามีการเอาลำโพงไปทุ่มนึงไม่เป็นความจริงหรอกครับเพราะว่าน้องก็เดินหกล้มเองนะครับ ส่วนที่กาดอาชีวะที่ว่ามีข่าวว่าโดนทำร้ายร่างกายไม่จริงครับไม่จริงเป็นเรื่องเป็นเรื่องโกหก เป็นเรื่องโกหกครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่อุบัติเหตุ นะรถล้มเองนะครับเดี๋ยวจะดำเนินคดี นะครับอืมนะครับส่วนที่กาดเกิดที่ยิงกันเองนั่นก็เป็นไงก็พวกสามนิ้วด้วยกันยิงกันเองนะอืม นะเออเขาว่าอย่างนั้นนะก็ฝากพี่น้องตำรวจนะครับสรุปสำนวนอะไรก็อ่าอ่าเวลาแถลงข่าวเขา ก็อย่าเรียกแขกเยอะ นะอย่าเรียกแขกเยอะเพราะว่าอ่าพวกผู้ประท้วงเขาก็จะมองว่าจะจะเล่นเขาอย่างเดียว นะครับนะตอนนี้คนดูอยู่ทาง YouTube ก็จะ ห้าพัน คนละ สี่พันเก้าร้อย Facebook ก็ สี่พันสองร้อย ตอนนี้ก็ ห้าพัน แล้วพอพูดเนี่ยนะ ห้าพัน นะตอนนี้ เก้าพัน กว่าจะหมื่นคนแล้วครับเข้ามาแล้วก็แชร์กันไปเนี่ยทาง YouTube นี่ไป ห้าพัน Facebook สี่พันสองร้อย TikTok ก็อีกส่วนนึง